รถใครเอ่ย <laughs> กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่นะครับนาอำเภอหรือว่า กรมที่ดินอำเภอเริงนกทานะครับขี่ไล่กันมากครับพี่น้องตอนนี้อยู่หน้าเทศบาลเนาะ นี่กำลังขี่ไล่กันมาแล้ว กับบอสนะครับทำธุระให้เสร็จให้สิ้นเนาะ นะครับ ทุกอย่างก็น่าจะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร นะครับนี่ รถคันข้างหน้าก็ PYB นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเด้อ นะครับนี่แหละกำลังไปกรมที่ดินพี่น้องเดี๋ยวมาแล้ว นี่ หน้าสพอเรื่องนกท่านะครับข้างหน้าก็เป็นกรมที่ดิน เอา บอสหนาสิมากับนัตตีสองคนคิดว่า <laughs> ขอคิดว่าจังสันละ เข้าไปจอดเลยนัตตี้เข้าไปจอดเลย โอ้ยได้นอนบ้างไหมนี่ ลูกพี่ข่อย
นอน ค่ะเราจะไม่นอน
โอ้ยเมื่อคืน
มะลีนอนอยู่หนาโรงงานข่อยบ่หูเนาะตื่นขึ้นถึงแล้วนะจ้าพะนะเอา
ลูกค้าแน่นมากเลยนะยอดปัง้มากเลยนะ
เอ ยแน่นตัวเนาะลานจนมุ้ยมองยืน
อุ้ยมันขึ้นใบ ดู
เลือดมาก
ใบเตยเฮ็ดระเบิดลง
<laughs> ปวดโพ
แดนเซอร์นางมาเต้นไม่มีที่เต้นเลยอ่ะ
ยืนบ่ได้
แดนเซอร์
ปะเขาที่ดินเท่าแม่ปะ
ไม่มาใครนี่
ไม่มาคนเดียวแก่บนนี้แหละแม่กับพึ่งมาก
ถึงแล้ว
แฟนเขา
แก้บนอันปู
พ่อบอก
แมน
เป็นไหนเจ้าว่าสุดยอดบ่อีปูบ้านข่อยนั่นฝนบ่ตกแต่ว่าหลังจากเขาแล้วเห็นบ่นี่
นี่คือว่าเนาะเปียกกันเนาะ
เอ้าลองเบิ่งของแท้
โอเคค่ะ
<laughs> ของแท้ไปพี่น้องไปเขาพุ่น พร้อมแล้ว
กลับ
ฮะ
เสร็จแล้วกลับเลยใช่ไหม
กลับเพราะตัวยังทำเปลี่ยนเครื่องไหนจะนี่ไง คุ้มปีอีก
บอส
คุ้มใส่ตัวคุ้ม
พร้อมแล้วนี่นะครับนี่ เจ้าตัวมันอยู่นี่ นี่เลยกรมที่ดิน
ไปต่อหลายที่
ยังไม่หมดนะนี่
<laughs>
ยังเหลืออีก
ยังเหลืออีก
ต้องไปยโสธร
นี่คือ <coughs> เจ้าของใหม่โกดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับทุกคนเนาะต้องขออนุญาตด้วย นะครับนี่แหละเจ้าของใหม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อประเทศนี้เด้อ เราจะส่งมอบกันนะครับนี่แหละคือเจ้าของใหม่เพิ่นเด้อ นะครับ นี่ ครับ
ก็ได้เจอว่า มาเจอแบบตอนนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับผมมอบส่งต่อเรียบร้อยแล้วกับเจ้าของใหม่
ค่ะ
ให้เฮงให้ปังเด้อ
สาสา
ปังอยู่แล้วคนปังอยู่แล้วพี่น้องคนกับเฮงเก่าๆนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่รับ
ทะเบียนบ้านแล้ว ขอบคุณค่ะ
น้องโกดังโด่งดัง ปังปัง นะครับผมครับ
<laughs>
เราเหมือนกันนะ
ผม เรียบร้อยเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ในหน้าใช่ไหมฮะซื้อจริง
ไม่ค่ะซื้อจริงค่ะ
ซื้อ
คงไม่
<laughs> จากหนาปัจจุบันเอาหน้าหนามาสื่อปัญญาอีกหลาบอเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเจ้าของใหม่นะครับกับ
ซื้อจริงค่ะซื้อ
เซ็นเรียบร้อย
พี่
ฟิล์มค่ะกับพี่มอส
ฟิล์ม พี่มอสนะครับผมฝากพี่น้องชาวบ้านหินเหล็กไฟหน่อยเด้อนะครับผมฮักเพื่อนกับฮักพี่ฟิล์มพี่มอสน้ำนะครับผมเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้ไปอยู่ดอกโดนเทียบแล้วน้องบ่
เดินเถื่อก็จะแวะมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ไปปาร์ตี้ไปตกปลาดามค่ำคืนบ้านสวนบ้านอะไรเนาะขอบคุณนะครับบ๊ายบ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีข่าวดีอยู่นะครับ
าย
อ๋อ